อืม
เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
แม่ทำไมมันเสียงดังอ่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาไลฟ์สด
พกเธอกระโปรง
ดีๆกันเอง โอเค เราเล่นเกมอะไรดี โอเคงั้นเราจะเล่นเกม Roblox อุ้ย ผมมาก็ตกใจเลย
กดจะนี่แล้วนะ เห็นไหมอ่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
ไหม เอาไปพูดด้วย
โอเคทุกคน อะไรก็ไม่รู้ โอเคทุกคน โอเคทุกคน โอเค มาเล่นเล่นกัน
ไอติงเห็นไหม น้องส่งไปแล้ว
เออทุกคนพอจะรู้ไหมคะไอ้นี่มันออกยังไง ไอ้ตุ๊บ อันนี้คืออะไรอ่ะ ปรับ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  โอเคพอ โอเค ขอบคุณ อืมโอ้ อุ้ยอุ้ยนี่ไง ขอบคุณ โอ้ อุ้ยอุ้ยนี่ไง มาทุกคนเรามาเล่นเกมแบบ เออสนุกสนุก perfect perfect นะ เข้ามาแล้วก็พักอย่าลืมพากันกดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับผม ในใจ ใจในแชร์คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทุกคน คือว่า ผม คิดว่าผมอยากจะรู้ว่าไอ โอเคครับน้องผมไปนู่นแล้ว ไม่รู้ไปไหนน่าจะไปกินน้ำอะไรของเขานี่แหละ ไม่เหมือนกัน โอเค ตุ้มตามตุ้มเลยนี่พังแล้ว นี่ครับ skill ดาบผมฟิ่งฟัง ส่วนหมัดยังไม่มีเลยเจ๋งเลยนะยิง ไอ้หมัดสายหมัดสายฟ้ามันห้าแสนใช่ปะ แล้วส่วนฮาคิสังเกตมันต้องเวลสามร้อยแล้วตีวัดแชงก่อน แล้วก็ มันราคาเจ็ดแสนห้าผมจะซื้อหมัดสายฟ้าก่อน มีคนมาพีชพูดจริงด้วย โอ้ ผมสุ่มได้ผลมือสองรอบแล้วผมก็ไปแจกเขา อะไรเนี่ย อืม ไม่รู้อะไรเลยยิงตุ้มตามตุ้มตามมือ อัดมันอัดมัน กูเจอเผ่ามิงว่ะ ช่างมันไปก่อน ผมอยากรู้ว่า E I E I N พี่พูดเหรอ ค่าหัวแกเท่าไหร่อ่ะ ไหน อยากให้มาก อู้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  อู้โห อู้กูรู้แหละ ต่อยมาเดียวตายครับ พี่เชื้อเนื้อเชื้อค่ะอะไร หลุดเหรอ <laughs> แล้วอะไรอ่ะ โอเค จะพิมพ์อะไรอีกมาเนี่ย มันกำลังคิดอยู่ ไม่น่าเปิดเขาเลย เจอเขาสวนเป็นไงโอ้เดี้ยงอ่ะเออ โอเค อืมเหนื่อยว่ะ อ่ะมาละ โอ้โหผลแสง อือหือเอาคุมโบกัน หลังพาบักมาก ไอ้ไอ้ผลอะไรอะไอ้อะเออผลแข็ง ใช้ผลมากมาก